สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋า Peak Design Outdoor Sling ขนาด 2 ลิตร เป็นกระเป๋าที่เราพกพาเป็นประจำนะคะ สีน้ำตาล เพื่อนๆมาดูแล้วกันว่าด้านในเป็นยังไงนะคะ ก็คืออันนี้เป็นโลโก้ของเขาเลยนะคะ Peak Design Outdoor Sling โอเค เราจะมาดูด้านในกันเลยนะคะ อันนี้เป็นภายนอกขอดูภายนอกก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆ อันนี้คือขนาดกระเป๋าเลย น้ำหนักนะคะประมาณ 180 กรัม เบามาก เหมาะกับการพกพา มากๆ เรามาดูข้างในกันนะคะ อันนี้ซิปเนี่ยเขาบอกว่า ใช้ได้ทนทานมาก รูดง่ายอะไรง่ายหมดเลยเพื่อนๆดูนะ นี่เลยด้านในนะคะ ตรงนี้เขาจะแบ่งเป็นแบบเนี่ยมี2ช่องใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเอาไว้แบบ แขวนเกี่ยวกุญแจอะไรพวกนี้ค่ะ กุญแจรถ กุญแจอะไรพวกนี้ค่ะ ทีนี้ด้านในจะมีแบ่งเป็น2ช่อง เอาไว้เก็บของชิ้นเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ค่ะ สะดวกเช่นหูฟังลิปสติกอะไรพวกนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่เลย ที่จริงด้านในไม่ได้มีดีไซน์อะไรมากเลย แต่ว่าแบบมันเหมาะกับเนี่ยค่ะ พกของแบบสไตล์นักเดินทางเลยอะค่ะ เรามาดูนะคะ ถ้าแบบวิธีการปรับสาย นี่เลย วิธีปรับง่ายๆเลย เพื่อนๆดันนี้เลยนะคะ นี่ดันขึ้นอย่างนี้ จะดึงตรงนี้ลง นี่เลยปรับสาย แล้วตัวสายเนี่ยจะมีความนุ่มนะคะ เวลาสะพายไม่ปวดไหล่ นี่เลย ส่วนมาดูด้านหลังกันนะคะ เพื่อนๆ นี่เลย ไอตัวด้านหลังเนี่ยจะมีช่องเป็นช่องใส่โทรศัพท์ และเวลาเปิดปิดมันจะเป็นแบบแม่เหล็ก ตรงนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้เอาไว้หิ้วนะคะ กระเป๋ายี่ห้อ Peak Design Outdoor Sling ขนาด 2 ลิตรใบนี้ ที่จริงมีหลายสีค่ะเพื่อนๆ ก็คือมีสีดำ สีขาว แล้วก็สีน้ำตาล แต่ว่าอันเนี้ยเราชอบสีนี้เลย เป็นสไตล์ของ ผู้หญิงสวยๆอย่างเรา ทีนี้ก็อันนี้คือโลโก้ของแบรนด์เขาเลยนะคะ ที่จริงแบรนด์นี้เขาทำกระเป๋ามาค่อนข้างดีเลย เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ แต่ว่าที่เหมาะกับเราก็คือเราเป็นนักเดินทาง ก็คือนี่ค่ะ นี่คือภายนอกของกระเป๋านะคะ ก็คือเป็นขนาดกระทัดรัดอย่างนี้เลย ตัวนี้น้ำหนักแค่ 180 กรัมนะคะ แล้วตัวเนื้อผ้าเนี่ยใช้วัสดุที่เบาค่อนข้างเบาเลย เป็นวัสดุ 210D นะคะ ผ้า ripstop กันน้ำกันละอองฝน ถ้าเราแบบเป็นนักเดินทางแล้วก็แบบขับมอเตอร์ไซค์หรือไปแคมปิ้งอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้กันฝนได้ดี แล้วตัวซิปนี่ก็มีความทนทาน ทีนี้เรามาดูด้านในกันนะคะว่า มีอะไรบ้าง เพื่อนๆดูซิปนะ ตรงนี้เขาบอกว่าซิปเนี่ย ค่อนข้างทนทานเลย มีที่เกี่ยวในการเปิดซิปนะคะ นี่เลย ด้านหลัง จะมี1ช่องใหญ่ค่ะ ตัวนี้จะเอาไว้ใส่โทรศัพท์ ตอนเปิดปิดเนี่ย ด้านหลังอาจจะเป็นแบบแม่เหล็กนะคะเพื่อนๆ นี่เลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดจะอะไร แน่นแน่นอน ตัวนี้เป็นที่หิ้ว สะดวก ไว้หิ้วนะคะ เรามาดูกัน ตัวสายอะค่ะ ชอบมากเลยเวลาสะพายเนี่ย ก็คือมันไม่ปวดไหล่ ด้วยความที่เขาใช้วัสดุที่มันนุ่มมาก ไม่ปวดไหล่เลย อันนี้ชอบมากเลยค่ะ เพราะสะพายตลอด และตัวนี้ตัวสายเนี่ย ถอดได้ง่ายด้วยนะคะ วิธีถอด กดตรงนี้เลยค่ะ นี่เลย แค่นี้เอง เปิดปิด เวลาปรับสายนะคะเพื่อนๆก็ดันตรงนี้ได้เลย นี่ดันด้านในขึ้น แล้วก็ดึงตรงนี้ ได้เลย แค่นี้ อันนี้ก็คือรูดแบบว่าเก็บสายได้ นี่เลยค่ะ แค่นี้เอง เรามาดูวิธีปลดสายกันนะคะ ปลดสายด้านหลัง นี่เลย เพื่อนๆดึงตรงนี้ ตรงนี้ เราดึงมาจนสุดเลย แล้วก็ปลดสายตรงนี้ นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปรับสายนะคะแกะตรงนี้ก่อน ดึงมาอย่างนี้ ปรับตามที่เรา ต้องการเลย แล้วก็ กดลง ตรงนี้ก็สามารถเก็บสายได้นะคะ จะมีช่องเล็กๆตรงนี้ เสียบเข้าไปเลย นี่เลยค่ะ เรียบร้อย กระเป๋าใบนี้เราใช้มาน่าจะเดือนหนึ่งได้แล้วนะคะ ตั้งแต่ซื้อมา คือต้องยอมรับเลยว่า Peak Design เขาทำกระเป๋ามาแบบค่อนข้างดีเลย ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อผ้า สไตล์แล้วก็วัสดุที่ใช้มีความนุ่มสบาย อย่างตัวนี้เป็นฟองน้ำเนี่ย นุ่มมากเวลาสะพาย สายก็เป็นฟองน้ำ ไม่ปวดไหล่ เพื่อนๆจะไว้แบบใช้พกพาแบบว่าคาดเอวหรือว่าแบบคาด ตรงอกก็ได้นะคะ อันนี้เหมาะเลย ขนาดเล็กกระทัดรัด เดี๋ยวเราน่าจะปรับเป็นไซส์7ลิตรแล้วค่ะ เพราะว่าตัวนี้ใบอาจจะเล็กนิดนึง แล้วก็ของเราค่อนข้างเยอะน่าจะไม่พอแหละ เดี๋ยวเราจะไปซื้อใบ7ลิตรมาใช้ต่อ แนะนำเลยค่ะเพื่อนๆ ยี่ห้อนี้เลยค่ะ Peak Design Outdoor Sling ถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวสินค้าอีก เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ